พ่อใหญ่ใส่เสื้อส้มสิไปเก็บเห็ดบ่จ้า
จะไปตัดหญ้า
อ้าวไปตัดหญ้าบ่บ่ไปศาลบ่มื้อนี้
ไปศาลตอนบ่ายตัววันนี้
เอ้าคือย่างดีแท้กล่องกับมุนเนาะเว้านำได้แม่นหยังจะควม
บ่ายถึงจะไปศาล
เลนโตบ่แม่นขี้โกหางขาดแท้
สวัสดีครับ ตัดหญ้ากันนะครับ
<laughs> ไปศาลบ่ายใช่ไหมพ่อใหญ่
ไปศาลบ่ายบ่ายโมงครึ่งเราจะเดินทางประมาณ เที่ยงครับ
มีเอฟซี
ออกไปนี่
เอฟ ซี สงสัยแล้วก็ รุ่น สู้ๆพร้อมไหมพร้อมไหม
ก็ก็เราไม่ใช่ตัวความนะเราแค่เป็นแค่ทนายนะ
ก็นั่นแหละทนายอ่ะพร้อมไหมทนายอ่ะ
ทนายพร้อมที่จะไปยืนเล่นนะครับ
ทนายพร้อมมาก
วันนี้ วันนี้ไม่วันนี้มันเขาไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ค่ะ
เขาก็แค่ไปดูว่ามันจะรับสารภาพหรือมันจะปฏิเสธ
อ๋อ
โอเคนั้น
แสดงว่าเจอกันบ่ายๆที่ศาลเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เจอกันในบ่ายครับผม
จ้า สวัสดียามเช้าๆเด้อจ้าพี่ๆมื้อนี้หลังบ้านบ่ได้เข้าป่าจ้ากะ พ่อใหญ่มีศาลตอนบ่ายเนาะจ้า ก็เลยพามาเลาะสวนเลาะหัวเลาะสวนจ้า อันนี้คือน้องหอยทากแล้วจ้านี่ ฝนตกน้องก็หากินหากินดอกเห็ดเด้อจ้านี่หา อันนี้หลังบ้านเขามาตรงสวนป่าของหลังบ้านเองเนาะจ้าในสวนยางพารา ที่ปลูกต้นไม้อ่าพะยุงต้นยางหน้าต้นตะเคียนผสมหลังบ้านเขามามีจุดประสงค์จ้ามันนี่ นี่ค่ะ เห็ดที่เรา เขาทำความสะอาดแล้วเนาะจ้าจะเป็นเศษเล็กเศษหน่อยแล้วก็ เห็ดที่เฮามันเน่ามัน อ่าขาเห็ดเชื้อเห็ดตีนเห็ดนะคะ หลังบ้านก็จะมาปล่อยในสวนเจ้าของนี่ค่ะสะสมไว้ทุกๆปีทุกๆปี สักมือหนึ่งน้องก็จะเกิดให้เฮากินหรือเปล่านะคะคิดว่าน่าจะเป็นจั่งซั้นล่ะ ก็กรบบ้างบ่กรบบ้างจ้าถ้าถ้ามีเยอะ ก็เฮ็ดเต็มสูตรถ้ามีบ่หลายจั่งซี้ก็โรยลงไปเลยจ้า พ่อใหญ่ก็ตัดหญ้าเตรียมความพร้อมจ้า จะหลังบ้านเอาเห็ดมาปล่อยอย่ามาเลาะเบิ่งน้ำจ้าเลาะเบิ่งสวนกันนะจ้าพี่ๆ จ้าพี่ๆหลังบ้านจะพาเก็บผักกระสังเนาะจ้าพี่ๆหูจักบ่จ้า พืชสมุนไพร เกิดเองนะคะตามนี่แหละค่ะ พื้นดินที่ อาจจะชื้นๆถ้าภาษาบ้านหลังบ้านก็จืนๆแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เกิดอยู่ตามเป็นวัชพืชทั่วไป รสชาติก็จะเป็น คล้ายๆวาซาบิอะค่ะแต่บ่ได้แห้งคักปานนั้น อันนี้กินสดก็ได้เด้อจ้าผู้ใดบ่มักกลิ่นเนี่ยจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกน้ำแจ่วนี่ก็คือ ดีหลายจ้าดีต่อสุขภาพนำจ้า หลังบ้านก็จะเก็บไปบ่หลายจ้ะพี่ๆเพราะว่าพ่อใหญ่บ่มักกินเนาะจ้ะพ่อใหญ่บ่มักกลิ่นแล้ว แต่หลังบ้านน่ะจะกินกินกับส้มตำ ตำกล้วยหรือว่า กินกับป่น ก็ได้จ้ะกระสังจ้า เดี๋ยวหลังบ้านสิแปะให้เบิ่งเนาะจ้ะสรรพคุณของกระสัง ผักกระสัง เอาซ้ำนี้พอจ้ะ เดี๋ยวบัดนี้เราไปเก็บผักกระแยงกันเนาะจ้ะพี่ๆ ตรงนี้พ่อใหญ่ตัดให้สะอาดแล้วจ้ะพี่ๆหลังจากมาทุกเทื่อก็จะ จักมันยากแนวใดเนาะจ้ะ ยากคือง่ายง่ายคือยาก อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ พี่ๆรู้จักบ่บ้านหลังบ้านเอิ้นใบสมพอดี ใบอบแอบอะจ้ะ รสชาติเปรี้ยว อันนี้เกิดเองเลยจ้ะนี่ เถาใหญ่มากพี่ๆเบิ่งจ้ะ เต็มต้นปาล์มเลยจ้า อันนี้ก็เอาไปใส่ แกงเห็ดเนาะจ้ะพี่ๆแกงปลาแล้วแต่แล้วแต่ความชอบจ้าในส่วนนี้ เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งคือกันจ้าเดี๋ยวหลังบ้านจะแปะสรรพคุณไว้ให้เนาะจ้า อันนี้ยอดผักบุ้งนาจ้าพี่ๆ หลังบ้านเลี้ยวเห็นกะ คันแข้ว <laughs> แล้วแต่ความชอบเนาะจ้าตัวนี้ บางคนเพิ่นก็จะบอกว่า มันจะรสชาติบ่แซ่บเท่าผักบุ้งขาว เอาไปเฮ็ดอ่าเมนู ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่สุดยอดเลยจ้ะพี่พี่ ผักขะแยงผักกะแยง หอมแห้งเด้อจ้ะใส่ต้มปลาเนาะแกงหน่อไม้ เมนูอ่อมปลาทุกชนิด มันมีอยู่ในในหน้าเขาเนาะจ้ะในหน้าข้าว อันนี้เรา
มันเกิดหลายอย่างต้องใส่ป่านี่หลาย
เราเราจะกินเห็ดที่เสาบ้านเรานี่นะพี่พี่ <laughs> เห็ดหูหนู
เห็ด
เกิดที่ตอต้นสักนะคะ
เห็ดหูหนู
จ้า เป็นบรรยากาศยามเช้าจ้าพี่ๆจ้าก่อนจะเดินทาง ก็อยากนำภารกิจครอบครัวนิดๆหน่อยๆแต่ก็อยากอัปเดตให้พี่ๆเบิ่งจ้า ทองอุไรกำลังบานจ้า ขอบคุณจ้าพี่ๆจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า